หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ไบร์ทเร็วพ่อแบงค์เจอลูกหมาหลุดออกมา
ใช่ไม่เห็นแล้ว
จริงๆ
จริงเหรอ
จริง
จริง
ลูกหมาหลุดออกมา นี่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 
โอ้โอ้
หุยมันหลุดออกมาได้ไงอ่ะ หุยลูกหมาตัวน้อย หุยน่ารักอะไบร์ท ลูกหมามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
มาจากบ้านนั้นไง นี่ไงนี่ไงพ่อกับแม่มันกระโดดใหญ่เลย โอ้ยลูกหมาตัวเล็กหลุดออกมานะครับ
เราจะพามันเข้าไปยังไงอ่ะ
เข้าได้ไหม
และหมามันเยอะอ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะ
ทำไงดีทำไงดี บายบายบายเดี๋ยวพ่อแบงค์ดูซิเปิดได้เปล่าโหมันล็อกอะ ทำไงดีอะตอนนี้ลูกหมาตัวเล็กหลุดออกมานะครับดูสิแม่มันอยากคิดถึงใหญ่เลยอะ โห
โอ้โอ้
เราต้องดูแลก่อนไหมล่ะ
ดูแลก่อน
จนกว่าเจ้าของจะมาน้องไบร์ทดูแลลูกหมาตัวเล็กได้ไหม
โอ้ได้
โอเคโอเค โอเคโอเคหรือว่า
มันจะเข้าใต้นี้หรือเปล่า
เราจะโยนเข้าไป
บิงบิงให้มัน
บายบายโยนเข้าไปตรงนี้ไม่ได้หรอกอันตรายเดี๋ยวลูกหมาจะบาดเจ็บ
บิงบิงบิงปล่อยก่อนปล่อย อ่ะปล่อยก่อนมันจะไม่เคยเห็นมันเข้าไปตรงรูอะ
อ๋อมุดรูได้เหรอไหนไบร์ทหลบหน่อย พ่อแบงค์จะดูสิว่าจะมุดรูเข้าไปได้ไหม จะหมาน้อยมุดได้ไหมลูกมุดตรงเนี้ย เออมุดเลยลูก
มันจะกรีดไม่เอา
โหสงสารน่ะ หิวนมหรือเปล่าออกมานานยัง ดูสิดูแม่มันสิ
เหมือนที่มันจะออกมา
ใช่แม่มันคิดถึงแล้วอุ้ยอุ้ยมุดมุดเฮ้ยจะมุดแล้ว
อุ้ยแม่มันแบบมันขวาง
เมื่อกี้จะมุดแล้ว ตัวแม่มันขวางอยู่เหรอ โหนี่ครับบ้านหลังนี้มีหมาเยอะมากๆ
เราต้อง พามันเข้าไป ได้
บายบายแสดงว่าที่บ้านหลังนี้มีลูกหมาตัวเล็กหลายตัวใช่ไหมนู่นไงอยู่ข้างในนู้น อยู่ข้างในนู้นอีกหลายตัวเลยแต่หลุดมายังไงไม่รู้หนึ่งตัว
มีลูกแม่มาด้วยบิงด่าไม่ได้อุ้มมันไม่ได้ เดี๋ยวมันช้ำ พ่ออยู่นี่ไหม แดง
อ๋อ
พ่ออยู่นี่
นี่บอสตอนนี้ลูกหมากับแม่หมากำลังเลียกันอยู่ เห็นไหมโอ้เจ้าตัวแม่เลียใหญ่เลย
เร็ว โอ้เราจะพาเข้ามันไปยังไงดีอะ
เอาเข้าบ้านไม่ได้ทำไงดีอ่ะ
สงสัยว่าเราต้องพามันเข้าไป
หรือว่าเราเอานมมาให้เจ้าตัวเล็กกินไหมเจ้าตัวเล็กน่าจะหิวนมแล้วโอ้โหปล่อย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 ดูตัวแม่สิ
เราต้อง
ตัวแม่มันกัดใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าตัวแม่จะคาบเจ้าตัวเล็กเข้าบ้านแต่ว่าก็ทำไม่ได้ติดโกงโอ้โอ้โอ้
โอ้ยระวังระวังระวัง โอ้มันน่าสนใจมากเลย
ทำยังไง
อ๋อมันละอยู่อ่ะ
บิง มันล็อกอยู่
จะออกมาได้
ใช่ตอนติดกุญแจ ไม่รู้ว่า ลอดออกมารูไหนรูนี้แน่ๆเลยไหนลองรูนี้สินี่รูนี้รูนี้ได้ไหม
ไม่
รูนี้ได้ไหม มันไม่กล้า ไม่รู้ว่าตอนออกมายังไง
เราอ๋อ เราต้องให้คนเปิด
ใช่บอสไปตามคนมา ลองดูซิมีใครอยู่ไหมไปตามมา
ไปตามมันพ่อแบงค์
ใช่ไปดูซิมีใครอยู่ไหมเปิดประตูให้หน่อย โอ้เราจะช่วยยังไงดีอะ ไปดูแลก่อนนะ
โอเค
โอเค บิงระหว่างนี้เราดูตัวนั้นนู่นตัวนั้นเล่นน้ำใหญ่เลย
ใช่ใช่
เห็นไหม เจ้าตัวสีน้ำตาลชอบลงไปเล่นน้ำ
เมื่อกี้ ตัวแบงค์บอกเมื่อกี้มา
เรียกแม่กิฟยัง ไป
เรียกแล้ว
เรียกแม่กิฟมาอีก
ไม่อุ้มไปบอกว่า
บอกแม่กิฟมาเร็วๆพ่อแบงค์รออยู่
ไม่อุ้มไม่อุ้มบอกแล้วมันไม่ให้อุ้มมันไม่ค่อยให้อุ้ม น่ารัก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  โอ้ยไม่ชอบจับ เจ็บปวด
แม่กิฟ เจ้าตัวเล็กหลุดออกมา จริง ทำไงดี นี่ เจ้าตัวเล็กหลุดออกมา
โอ้ ทำไมพุงอย่างนี้เลยอะ
ใช่กินนมเยอะมาก เจ้าตัวเล็ก แม่กิฟแล้วจะเอาเข้าทางไหนอะ พ่อแบงค์ว่าเนี่ยกิฟพ่อแบงค์ว่าหลุดออกมาจากร่องนี้เห็นไหมตรงนี้มันไม่มีอันนี้กั้นกิฟลองดันหัวเขาเข้าไปสิ แม่กิฟช่วยละ
อุ้ยและแม่มันจะ
แม่มันมา
แม่มันจะกัดแม่มันจะคาบไป
ใช่แม่มันจะคาบ แม่หลบก่อน
หลบไป
บายบายไปล่อแม่มันตรงนู้น บายเรียกแม่มันไป บายล่อมา มันตรงนี้ก่อน มาละแม่กิฟดันเข้าไป เข้าไหม เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเฮ้ยเจ้าตัวแม่อยากจะคาบแรง
แม่มันกัดอะ
แม่มันคาบแรง มาเร็วมาหาบาย แม่มันมาไหมแม่มัน เหมือนแม่มันรักลูกนะ
แม่มันฉลาด
เฮ้ยมันข้ามไปไป
เดี๋ยวก็เอากลับบ้านเลย
ตะกี้นี้
เอากลับบ้านเอากลับบ้าน เอากลับบ้านไหมไหนลองสิ โอ้ตัวผู้ตัวเมียกิฟอันเนี้ย
เฮ้ยหมามัน
ตัวผู้เฮ้ยตัวเมีย
ตัวเมีย
ขออุ้มหน่อย
เอาไปเลี้ยงบ้านไหมไบร์ท
โอ้แม่มันน่ะ
เข้าได้ไหมตรงนั้นเข้าได้นะ
แต่แม่มันจะกัดไงจะคาบลูกอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้นะครับตัวแม่ห่วงลูกมากกิฟแล้วมันจะล่วงไหมต้องให้แบงค์ทำมาแบงค์ทำให้ วางก่อน <laughs> บอส เฮ้ยไอเหมียวว่ะกิฟเรามาดูไอเหมียวดิ กิฟมาแบงค์ทำให้ วางก่อนสิ
มันเห่า
โอเคเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเอาไปปล่อยเอง น่ารักมากเดี๋ยวพ่อแบงค์จะ โหดูดิ
บอกแล้วมันห่วง
หลายตัวเราอยากจะเอาลูกมัน
ใบเรียกไปดิใบเรียกไป
ไปอยู่ตรงโน้นกัน
แม่มันเตรียมคาบเลย แบงค์ระวังมือให้ดี
ได้แล้วได้แล้วอย่าคาบแรง
คอมพี
โหโหโห
ดูดิมันคาบลูกมันแรงอ่ะ
โหมันดันใหญ่เลยโหโหโหดูนั่นเขาดึงลูกเข้าบ้านและอีกตัวหนึ่ง
เป็นไงเป็นไง
ไปมั่วกับเขา โหเขาดึงลูกเข้าบ้านน่ะ เฮ้ยเหมือนจูงมือเลยอะกิฟ เหมือนคนจูงมือลูกเลยอะ
แบบเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ดันตูดดันตูดขาดึงขา
สัญชาตญาณหมา โอ้โหบอกว่าอย่าไปซนข้างนอก
อุ้ย ไปแล้วโดแล้ว
โอ้เขาทำเก่งอ่ะ
เป็นไง
โอ้ยลูกหมาไปแล้ว
โหดูสิเจ้าแม่หมาเป็นห่วงลูกมาก ดึงขาลูกเข้าไปอยู่ข้างหลังแล้วอะไม่ให้ลูกออกมา
แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อนตัวเนี้ยเดี๋ยวมัน
ตัวนี้เหรอ
มีขังออกมาไม่ได้เลย
ใช่
ข้างใน เลยไปปั่นจักรยานอ่ะ
โอเคตอนนี้นะครับเราก็เสร็จภารกิจและช่วยเหลือน้องหมาเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันไหม
ได้ปั่นจักรยานไปสนามเด็กเล่น
ไป